และที่สำคัญที่ผมชอบก็คือมี paddle shift เบาะหลังนะครับพับได้นี่นะครับมีมอกมีสติ๊กเกอร์ต่างๆ เบอร์น้ำยาแอร์ที่อื่นไม่รู้นะว่าขายดีหรือเปล่าแต่ที่เป็นต่อออโต้ขายดีมาก คันนี้ราคาอยู่ที่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมรถเล็กนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นรถประหยัดน้ำมันใช้ในเมืองแล้วก็นอกเมืองดีนะครับ ก่อนหน้านี้รีวิวทั้งออฟโรดนะครับแล้วก็รถย้อนยุคไปนะครับ ก็อยากจะมารีวิวรถที่ผ่อนสบายๆนะครับ แล้วก็หลายท่านก็อยากจะได้รุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับ Honda City ได้มาเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าขายหมดเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เองนะครับเป็นสีที่ต้องบอกว่าที่เป็นต่อออโต้นะที่อื่นไม่รู้นะว่าขายดีหรือเปล่าแต่ที่เป็นต่อออโต้ขายดีมากสำหรับสีแดงพิเศษของเขานะครับเป็นสีพิเศษนั่นแหละนะครับแต่คนใช้เนี่ยมันน้อยนะครับในตอนไปเป็นป้ายแดงเนี่ยคนออกรถรุ่นนี้น้อยทำให้มือสองในปัจจุบันอ่ะมันหายากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าราคาปัจจุบันก็ถูกนะแสนสองแสนก็เรียกได้ว่าผ่อนสบายๆแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมบอกราคาก่อนนะครับผมบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปนะเพราะจะได้เปรียบเทียบว่าสภาพนี้นะครับแล้วก็ราคาเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้นะครับปี สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับเป็นรุ่นท็อปสุด เอส วี คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะสำหรับรุ่นท็อปสุดก็ถือว่าคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวไปดูตัวรถกันนะครับว่ามีอะไรที่ น่าใช้แล้วก็เป็น รุ่นพิเศษรุ่นท็อปเนี่ยมันมีอะไรออปชั่นให้มาอะไรบ้างนะครับในเรื่องของหน้าตาแน่นอนนะฮะ Honda City ก็เรียกได้ว่า <laughs> เป็นที่นิยมในทุกรุ่นทุกโฉมอยู่แล้วนะตั้งแต่แมงสาบตั้งแต่ก่อนนู้นเลย แซด เอ็กซ์ มาจนถึงปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมนะทั้งตัวใหม่ๆก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเครื่องพันเทอร์โบเพราะฉะนั้นอะไหล่หาง่ายแน่นอนนะสำหรับรุ่นท็อปมีไฟตัดหมอกให้นะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างกระจังหน้านะครับเป็นสีเทานะครับต่างๆก็เรียกได้ว่าปรับปรุงกันมานะครับเป็นสามขีดแบบนี้สวยนะครับโคมไฟนะครับก็จะเป็นรมดำด้านใน นะ แล้วก็ล้อแม็กนะครับก็จะเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะฮะถ้าตัวท็อปก็ลายก็จะประมาณนี้นะครับคันนี้ก็ถือว่า แม็กลงตัวแล้วนะขอบ สิบหก นิ้วในตัวรถขนาดนี้พอดีแล้วไม่ต้องไป สิบเจ็ด สิบแปด มันใหญ่ไปนะครับหรือ สิบห้า ก็จะเล็กไปหน่อยนะฮะขอบ สิบหก พอดีนะครับสวยนะสีเสมอกันทุกชิ้นนะเห็นไหม นะครับ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมแล้วประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ ขยับมาด้านหลังหน่อยนะครับมีสปอยเลอร์หลังให้นิดหน่อย <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับไฟท้ายก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก่อน change นะถ้าตัว change เขาจะมีขีดสองขีดนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้เนี่ยเห็นไหมสีเสมอทุกชิ้น ฟิล์มติดมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับนะพร้อมใช้งานนะสำหรับใครที่หารุ่นนี้อยู่โอ้สี สวยมากนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังก่อนนะเดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อย โอเคเนี่ยไปดูด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังก็จะเป็น เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับเบาะหนังเขาจะเป็น อ่าเห็นไหมฮะจะมีความสีแดงๆส้มๆอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นลาย อ่า ซี ทู เป็นเป็นรูนะครับตรงกลางแล้วก็จะเป็นหนังตรงนี้นะครับสวยนะครับแยกชิ้นมาเรียบร้อยนะครับและความพิเศษของรุ่นท็อปนะฮะสำหรับ เอส วี ก็มีที่พักแขนเท้าแขนวางแก้วได้แล้วนะครับในเบาะหลังนะครับจริงๆถ้าบอกออปชันไม่เยอะอะไรมากผมชอบอันนี้มากกว่านะครับเบาะหลังนะครับพับได้นี่นะครับสามารถที่จะพับลงมาเพื่อที่จะใส่นะ อุปกรณ์นะของที่มีชิ้นใหญ่กว่ากระบะท้ายนะครับถุงก๊อบก็ว่าไปกระสอบเขาลักเขาไปขายก็ใส่ได้นะครับนี่ฮะสามารถวางได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ออปชันนี้ผมชอบนะครับจะมีในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะนี่นะครับนะใส่ไว้ นะล็อกนะครับแล้วก็ นี่ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ เออนี่ผมชอบนะครับมีที่วางแก้วให้นะครับด้านหลังกระเป๋าจิงโจ้ยังแน่นยังตึงนะครับนี่ฮะ ชิ้นงานยังสวยงามอยู่นะครับ นะพาไปดู อ่าด้านหน้ากันหน่อยด้านหน้ากันหน่อย คันนี้ อ่ะอีกอย่างนะครับสำหรับตัว อ่าตั้งแต่ตัวถ้าผมจำไม่ผิดตั้งแต่ตัวตัวตัว V ขึ้นมานะครับเบาะเขาจะปรับสูงต่ำได้นะครับถ้าเป็นตัว S เขาก็จะปรับสูงต่ำไม่ได้ประมาณนี้ นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังอันนี้หุ้มมาใหม่นะครับเบาะหนังเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยหุ้มใหม่เนี่ยเพราะว่าด้วยความที่อายุเยอะนะครับมันก็จะลอกจะแตกบ้างตามอายุนะครับแต่ตัวนี้คือเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีจอมาให้นะฮะมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับมีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้าและที่สำคัญที่ผมชอบก็คือมี paddle shift นะครับนี่มี paddle shift บวกลบนะเป็นเกียร์อ่าจริงๆเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed นะนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้หลากหลายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต สตาร์ทนิดนึงนะครับ อ่า เขาจะสตาร์ทนิดนึง ชึบนะดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์นะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับอืมรถปี สองพันสิบ แล้วกันนะ สองพันสิบ ก็ สิบสาม ปี สองแสน กิโลถือว่าน้อยมากเลยนะเพราะเฉลี่ยปีละหมื่นกิโลเองนะครับอ่านี่ฮะดูคอนโซลกลางครับสวยงามครับผมชอบเกียร์เขานะเกียร์เขาดูเล็กแล้วก็มีปุ่มกดที่เขาเรียกว่าชัดเจนนะครับใหญ่มาก <laughs> เนี่ยกดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแต่หัวเกียร์เขาไม่ต้องเบลอเบลาอะไรมากมายนะครับปุ่ม control อ่าแอร์อะไรต่างๆใช้งานง่ายนะครับเนี่ยสวยงามนะครับเบาะ ด้วยความที่เป็นรุ่นท็อปนะฮะเบาะเขาสวยนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะไปดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าคันนี้สภาพ ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ นะ ชึบ โอ้โห เครื่องยนต์นะฮะ ห้องเครื่องใช้ได้สวยงามนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์เหมือนอย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าเพียงพอนะ ในส่วนตัวผมมองว่าเพียงพอกับการใช้งานในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะครับ ไม่ได้ต้องการความแรงอะไรมากนะครับ ใช้พาลูกไปโรงเรียนนะครับ ไปหาหมอหาหมอ หรือว่าจะพา คนป่วยคนแก่อะไรต่างๆนะครับ สามารถวิ่งทางไกลได้ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ วิ่งทางไกลได้ วิ่งในเมืองได้นะครับ ดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ มี เอ บี เอส เห็นไหม มีปั๊ม เอ บี เอส นะครับ เครื่อง สวยนะครับ เห็นไหมเดิมหมดเลยนะครับ นี่หัวน็อตมีแกะนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีเคลมนะ เคลมประกันมาแต่ฝากระโปรงนะครับ เดิมหมดเลยเห็นไหมมีมอก มีสติ๊กเกอร์ต่างๆ เบอร์น้ำยาแอร์นะครับ นี่สติ๊กเกอร์ ตัวถังเลขตัวถังนะฮะยังอยู่ครบนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่า โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนแน่นอนนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ โอเค ดูโดยรวมแล้วนะครับ ย้ำราคากันอีกรอบนะครับ ราคาสำหรับคันนี้นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ จด สองพันสิบ นะครับ ตัว เอส วี เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ไปจนถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทโดยประมาณนะครับ อันนี้คือระยะเวลาการผ่อนแล้วแต่ลูกค้านะครับ เลือกสั้นเลือกยาว มีคนค้ำไม่มีคนค้ำ เขาเรียกว่ามีเครดิตไม่มีเครดิตอะไรต่างๆ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ เงื่อนไขต่างๆ แต่เอาว่าค่างวดประมาณ ห้าพัน บวกลบแล้วกันนะครับ ถือว่าผ่อนสบายๆวันละร้อยกว่าบาทนะ ใครที่สนใจคันนี้ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ เดี๋ยวผมวันนี้ลาไปก่อนนะ มีรถอะไรที่สวยๆแบบนี้นะครับ น่าติดตามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมอีกที วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ